สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บเดียวครับ จาก Ford โปรดี by แจ็คครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ รถที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ Ford นะครับ เป็นเจ้า Next Gen XL Plus นะครับผม ตัวนี้ 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับผม แต่งเต็มๆแบบนี้ครับ ทั้งบรรทุกได้ดี แล้วก็อันนี้แต่งแนวสวยงามด้วยครับผม อันนี้นะครับมาดูที่กระจังด้านหน้าเลยนะครับ เป็นกระจัง FORD Ford นะครับผม มีไฟ LED นะครับ ด้านหน้านะครับ นี่เป็นกระจังสีแดงนะครับ ตัดกับสีเทานะครับผม รุ่นนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับผม แต่ อันนี้ครับเราเปลี่ยนรุ่นเดิมนะครับ จะไม่มี Daytime Running Light เป็นแบบ C-Cam นะครับ อันนี้เป็นไฟ Devil Eye และเป็น C-Cam นะครับ นี่เป็นเวลาเปิดไฟฉุกเฉิน หรือไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีเป็น LED วิ่งอย่างนี้ครับโหสวยงามมากๆนะครับผม ส่วนด้านบนนะครับ เป็นสกู๊ปทรงฟิตครับ อันนี้เป็นม้าเทานะครับ ให้แต่งดูเป็นออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะครับ ม้าสีเทาครับผม นี่ มาส่วนทางด้านนี้นะครับผม แม็กรุ่นนี้ใส่เป็นที่นิยมนะครับ เป็นลายนะครับ ลาย เป็นหลุมขนมครกนะครับ เป็นดูออฟโรดนะครับ มัดมาด้วยยางแม็กซีดนะครับผม เป็นยาง mud terrain นะครับผม นี่ รุ่นนี้ครับต่างจากเดิมโช้คจะอยู่ด้านนอกนะครับ จะสามารถบรรทุกแล้ว ขับวงเลี้ยวได้ดีขึ้นนะครับ ในใช้วงเลี้ยวแคบนี่ คันนี้ครับไม่ได้แต่งเป็นซุ้มล้อแบบ อันนี้เล่นเป็นแบบซุ้มล้อเดิมๆครับ ขนาด 3 นิ้วนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเป็นแบบ 6 นิ้ว หรือถ้าลูกค้าอยากได้เป็นแบบ 6 นิ้วแจ็คก็จัดให้ได้ครับผม นี่กระจกอันนี้นะครับ เป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะครับผมเป็นสีดำด้านนะครับ นี่มีไฟ อันนี้ด้วยด้านข้างนะครับ ส่วนด้านบนครับ เราติดมาเป็นราวหลังคานะครับผม ราวหลังคานี้อันนี้จะเป็นติดกาวนะครับ ไม่ได้อันนี้เป็นของแต่งเพิ่มเข้าไป เราไม่ได้เจาะหรืออะไรนะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับผม นี่สวยๆเลย และที่สำคัญนะครับ คุณลูกค้าเลือกที่จะเป็น Ranger สติกเกอร์นะครับ เขียนว่า Ranger นะครับ เป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวรถนะฮะนี่ ตัวนี้ครับถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นก็ให้บันไดข้างขนาดใหญ่มาด้วยนะครับโหสมบูรณ์แบบให้มาครบๆเลยครับ รุ่นนี้เป็นแบบใหม่ครับ เป็นเหยียบได้เต็มเท้ามากขึ้นนะครับ แล้วก็ผมเองเนี่ยหนัก100 กว่าโลนะครับ ก็นี่ครับนั่งแล้วดูแข็งแรงฮะ บึกบึน นี่ครับผมของแต่งที่จะขาดไปไม่ได้ที่จะดำเป็นดูเหมือนเต็มๆแบบออฟโรดนะครับ roll bar Outlander ครับ เป็นสีดำด้านนะครับ นี่ สวยงามมากๆ อันนี้เป็นสติกเกอร์ครับ คุณลูกค้าอยากได้ สติกเกอร์แบบไหนเรามีให้เลือกหลายแบบนะครับ สามารถเลือกได้ครับ ส่วนมาที่ไฟข้างหลังนะครับ เป็นดีไซน์แบบใหม่ครับ นี่สวยงามมากๆ และที่สำคัญครับ รุ่นนี้ไม่ได้แถมอันนี้มาให้ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้อันนี้แจ็คก็จัดให้นะครับผม เป็นชุดกันชนหลังครับของ Outlander ฮะ นี่นะครับ ตัวหนังสือก็จะเป็น นี่ครับ Ranger นะครับ เป็นฝังมาเลยนะครับผมอย่างดี อันนี้ไฟเบรกรุ่นนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ จากเดิมคราวที่แล้วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมครับผมด้านใน ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้รุ่นนี้เราจะให้มาเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ พวงมาลัยอันนี้เป็นแบบ multifunction แล้วนะครับ นี่มีหน้าจอ 8 มีหน้าจอ 8 นิ้วนะครับผมแล้วจอตรงกลางแบบ 10 นิ้วนะครับ รุ่นนี้ยังไม่มีเป็นตัว Wireless Charger ให้นะครับ จะเป็น USB นะครับ มีเป็น Type C ให้นะครับ จะใช้ iPhone หรือ Android ก็ตอบโจทย์นะครับผม ด้านในครับ นี่พวงมาลัยอย่างดีเลย สามารถบ่งบอกว่า ด้านในนี้นะครับ นี่สวยงามมาก ๆ เป็นยังไงกันบ้างครับ จากเจ้า XL Plus นะครับผมแต่งแนวโหดๆดูๆอย่างนี้นะครับ อยากได้แคมเปญหรือเงื่อนไขส่วนลดของแถมยังไงนะครับ โทรหาแจ็คครับ 0867827453 ครับ วันนี้แจ็คขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ